ชายคนนั้นถูกตีสลบลงไปกับพื้น พวกเขาต้องการจะขโมยเงิน แต่ไม่คาดคิดว่าถึงแม้ค้นสัมภาระของชายคนนั้นทุกชิ้นแล้ว ยังไม่พบสิ่งของมีค่าใดๆ สามคนร้ายไม่ยอมแพ้ เพื่อระบายอารมณ์ พวกเขาตีที่ศีรษะของชายคนนั้นอีกครั้งอย่างแรง แต่ไม่คาดคิดว่าการกระทำครั้งนี้ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของชายคนนั้นอย่างสิ้นเชิง เมื่อเขาตื่นขึ้นมาก็จำอะไรไม่ได้แล้ว ยามที่สถานีสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ แต่เมื่อเข้าไปในห้องน้ำก็พบว่าชายคนนั้นนอนอยู่บนพื้น ดังนั้นยามจึงรีบดึงโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าออกมา มีคนเสียชีวิตในห้องน้ำ และด้วยเหตุนี้ชายคนนั้นจึงถูกส่งไปที่โรงพยาบาล แม้ว่าแพทย์จะพยายามช่วยชีวิตอย่างเต็มที่ ในเวลาไม่นานหัวใจของเขาก็หยุดเต้น แพทย์จำเป็นต้องประกาศข่าวการเสียชีวิต อย่างไรก็ตามเมื่อคนทั้งหมดจากไป ชายคนนั้นกลับมีชีวิตขึ้นมาอย่างอัศจรรย์ แม้กระทั่งจัดกระดูกจมูกด้วยมือเปล่า
两归了我。
จากนั้นก็แอบออกไปจากที่นี่ ชายคนนี้ชื่อคาติ วันถัดมาเขาปรากฏตัวที่ชายทะเล คนเร่ร่อนคนหนึ่งคิดว่าคาติตายไปแล้ว ก็เลยถอดรองเท้าบูทหนังของเขา แล้วสลับกับรองเท้าผ้าใบของตัวเอง โชคดีที่เด็ก